โค้ชธงคิดว่าเช็คต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะยืนเบียดตัวจริงได้ ผมบอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน สิ่งและเช็คไม่เช็คไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องความเข้าใจเกมหรอก แต่คุณไปดู ดูจังหวะการเล่น การวิ่ง การเคลื่อนที่ ของ นักเตะไทยที่ไปเล่นที่เจลีกต้องยอมรับนะครับว่าการลากยาวๆเนี่ยฟืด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  ฟืดที่หนึ่งได้สองสามฟืดที่สี่ที่ห้าเนี่ย เริ่มเห็นละเริ่มตัวส่าย เรื่องจริงครับในเรื่องของระบบความแข็งแกร่งความแข็งแรงความฟิต ต้องยอมรับว่าระบบหายใจ เราถูกปลูกฝังมาน้อยกว่าเช็คเป็นรองนักเตะของญี่ปุ่นเรื่องนี้ ชัดเจน แม้กระทั่งเจเราด้วยเป็นรองเรื่องนี้ และนี่มันคือสิ่งที่มัน เป็นตัวชี้วัด กำหนด ชะตากรรมในฟุตบอลเจลีกในยุคสมัยใหม่ด้วย ยิ่งเจอทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ยิ่งไปใหญ่ เดี๋ยวจะจัดเต็มนะยอดทีมแห่งเจลีกอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ ระบบมันเป็นอะไรกันนักหนา ทำไมนักเตะอย่างเจชนาธิปมันถึงเล่นไม่ได้ ชื่อสำรองก็ไม่มีมันสุดยอด perfect ระบบฟุตบอลมาจากไหนเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง